ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวโมนาจะพาทุกคนนะคะมาดูการทำเจียนปิ่งนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเครปจีนนั่นเองนะคะ นี่นะคะที่เขาทำแบบเจียนปิ่งเนาะก็คือเขาเนี่ยได้เตรียมแป้งไว้แล้วนะคะ ก็คือปกติเนี่ยเขาก็เอาแป้งนะคะไปทาบนเตาเนาะก็จะเป็นแป้งที่คล้ายๆแป้งเครปของเรานั่นแหละแล้วก็ใช้ไม้พายแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบกวาดแป้งนะคะคล้ายๆกับตอนที่ทำเค้กที่ไทยนั่นแหละแล้วก็นะคะพอเขาทำแล้วเนี่ยเขาก็จะทำแป้งนะคะพักไว้หลังจากนั้นเวลามีลูกค้ามาซื้อเนาะเขาก็ จะเอาแป้งนะคะ ออกมาแล้วก็มาผึ่งให้เราดูเหมือนเมื่อกี้นั่นเองนะคะมาผึ่งบนกระทะเหมือนเดิมนะคะเพื่อเพิ่มความร้อนและหลังจากนั้นเนาะอย่างที่เห็นค่ะเขาก็ตอกไข่ลงไปนะคะในขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถบอกเขาได้นะคะว่าจะเอาไข่กี่ฟองนะคะแต่ว่า
哦，要点个筋。哦，要要。又油条是吗？啊，
ถ้าเกิดเราไม่บอกเนี่ยเขาก็จะใส่แค่ฟองเดียวนะเหมือนตอนนี้เนี่ยโมนาก็ไม่ได้บอกเขาก็ใส่ไปแค่ฟองเดียวหลังจากนั้นเนาะอย่างที่เห็นนะคะเขาก็พลิกออกแล้วก็มีการแบบโรยงาด้วยเนาะจะเห็นว่ามีโรยงาแล้วก็โรยต้นหอมผักชีนะคะแล้วเขาก็จะถามด้วยนะคะทุกครั้งเลยว่าเอาต้นหอมไหมนะคะเอาผักชีไหมเนาะเพราะบางคนก็ไม่ได้กินแล้วก็ต่อมาก็ทาซอสลงไปนะคะซอสนี้โมนาไม่มั่นใจนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะแต่มันจะออกรสชาติแบบหวานๆนั่นเองส่วนอันนี้ที่หยดๆลงไปก็คือเป็นพริกนั่นเองนะคะพริกอันนี้ก็จะเป็น
要。啊，晓得。
เหมือนพริกแห้งนะคะแล้วก็เอาน้ำมันร้อนๆเนี่ยมาราดนะคะแล้วก็จะได้พริกนี้มาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาแบบมาหยดๆให้เรา ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้โมนาไม่รู้จักนะคะแต่มันคืออันนั้นนะคะที่เขาใส่ไว้ในโจ๊กนะคะเวลาเราเจอแบบโจ๊กที่ในของไทยกินกันเนาะเขาจะใส่อันนี้ลงไปนะคะที่มันออกจะแข็งๆแต่มันก็ไม่แข็งมากเนาะบอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> โอเคมาดูต่อมาดีกว่านะคะที่เส้นๆที่ใส่ลงไปก็คือเป็นถูโต้สื่อนะคะก็คือเป็นมันฝรั่งนะคะที่เขาหั่นเป็นเส้นๆนะคะก็เอาไปทอดนะคะให้ความร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สามารถกินได้แล้วแล้วก็ใส่ผักกาดลงไปเนาะแล้วก็อันนี้โมนาสั่งมานะคะถ้าเกิดไม่ได้สั่งเขาก็ไม่ให้นะกับโยเทียวนะคะหรือว่า ปาท่องโก๋นั่นเองนะคะนี่ก็สั่งแล้วก็ส่วนไก่นะคะไก่อันนี้โมนาก็สั่งมานั่นเองนะคะแต่ถ้าไม่สั่งก็ไม่ได้เหมือนกัน ของร้านนี้นะคะที่เห็นส่วนผสมนอกก็จะมีปาท่องโก๋ไก่แล้วก็ไส้กรอกถ้าเกิดอย่างอื่นเนี่ย เหมือนร้านอื่นๆนะคะก็จะมีเบคอนหรือว่า อย่างอื่นเนี่ยให้เราเติมอีกนะคะหรือว่าเป็นปาท่องโก๋กรอบก็มีนะคะนี่หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็ห่อให้เราแบบนี้นะคะคือปกติบางร้านเนี่ยเขาก็จะมี เกี๊ยวกรอบให้เราอีกนะคะแต่ร้านนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าไม่ได้ใส่นั่นเองเนาะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะตัดให้เรานะแล้วก็เตรียมใส่ห่อนั่นเองนะคะ นี่ตัดได้แล้ว นะคะจะเห็นว่าอันเล็กๆแบบนี้กินอิ่มนะคะนี่สามารถแบบแทน1มื้อได้เลยเนาะ นี่ได้มาแล้วไปกินก่อนนะคะ